เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับกลับมาพบกับเกม Chef Life A Restaurant Simulator นะฮะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ ก็เราจะรับบทเป็น CHEF นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว play เกมกันเลยนะฮะ นี่ครับ Create new game โอเคฮะ เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ ภาพค่อนข้างโอเคเลยนะเนี่ย บนซ้ายบอกว่าให้เรา คุยกับผู้ช่วยนะครับ Associate ชุดดูดีเลยนี่ ฉันได้ทำการติดตั้งพวกอุปกรณ์อะไรในครัวเรียบร้อยแล้วนะ ทุกอย่างกำลังไปด้วยได้ด้วยดีอะนะแล้วก็ฉันมีของขวัญเล็กๆน้อยๆอย่างหนึ่งอะนะ แต่ว่าแกต้องช่วยอะไรฉันก่อน โอเค อันนี้คือเป็น recipe book ก็คือว่าเป็นสูตรอาหารนะครับ ชื่อว่า beef and potato เริ่มทำการเปิดสูตรอาหารนะครับ แล้วก็หน้านี้นะฮะจะโชว์เกี่ยวกับวัตถุดิบที่เราต้องการ มีอะไรบ้างนะฮะมาดูกันนะครับ ก็มี อย่างแรกนะฮะทำเฟรนช์ฟรายเราก็ต้องเตรียม มันฝรั่งนะฮะเอาไปหั่นก่อน แล้วก็เอาไป พอหั่นเสร็จแล้วก็ให้เอาไปใส่ในตู้เย็นนะครับ หลังจากนั้นเอามาทอดนะฮะ แล้วก็มีหอมแดง เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยแล้วกันไม่น่ายากนะครับ วัตถุดิบน้อย แค่3อย่างเองโอเค จำสูตรอาหารได้อยู่ใช่ไหม เนี่ยแหละเป็นอย่างแรกเลยที่จะต้องเรียนนะในโรงเรียนทำอาหาร ฉันคิดว่ามันจะออกมาดูดีนะ มันบอกว่าเตรียมวัตถุดิบไว้ให้แล้วนะครับบนเชลฟ์ เรามาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ วัตถุดิบที่เราต้องเตรียม ก็คือมีมันฝรั่ง หอมแดงครับ แล้วก็ เนื้อสัตว์ เนื้อวัว โอเค เรียบร้อย เรามาดูขั้นตอนแรกนะฮะ ให้ หั่นพวกมันฝรั่งกับ ไอ้นี่ก่อน แต่ว่าในนี้มันบอกว่าให้เราหั่นเนื้อก่อนครับ โอเค งั้นเราจะหั่นเนื้อก่อน โอเคครับ หั่นเนื้อฮะ สไลด์ สไลด์บาง ได้เนื้อสเต็กออกมา บีฟสเต็ก แล้วก็ทำการ หั่นมันฝรั่งกับหอมแดง 2 อันพร้อมกันนะครับ หั่น ปึ๊บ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 นี่ สไลด์สไลด์สไลด์ จากนั้นก็เก็บมา แล้วก็หยิบกระทะมาวางที่เตา ก่อนเริ่มทำอาหารเราก็ต้องวางวัตถุดิบไว้ด้านข้างบนถาดตรงนี้นะฮะ มีเนื้อแล้วก็หอมแดง เริ่มเลย ใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้มันบอกว่าเราสามารถที่จะเร่งไฟได้ turn on หรือ stop ก็ได้ อ๋อ นี่เราเร่งได้ตามใจเราเลยครับ โอเค มันจะไหม้ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะกินแบบ medium rare หน่อย สเต็กเนื้อก็ต้อง medium rare นะ
Wow.
อ๋อ ลืมกลับ นี่ พลิกด้านนะครับ โอเค ได้แล้วครับ ได้ B ยังไงต่อ ออก เฟรนช์ฟราย อ๋อ เราไป deep fry ของไอ้มันฝรั่งนะฮะ Turn on fire อ๋อ เราต้อง preheat ก่อน ทำอุ่นน้ำมันให้ร้อน แล้วก็ค่อยใส่มันฝรั่งลงไป โอเค ร้อนแล้วครับ ใส่ลงไปเลย รอนะฮะ ว่าแต่เราไม่ปรุงเหรอ ไม่มีเกลือเหรอ กินแบบจืดๆเนี่ยนะ เป็นไฟรายมันก็ต้องกินกับเกลือเนาะ อ่าฮะ เรียบร้อย จากนั้นก็ให้ ไปจัดจานนะครับ ตรงนี้เป็นมุมจัดจาน เราได้สเต็กเนื้อ แล้วก็เฟรนช์ฟรายครับ จัดจานเลย น่ากินมากครับทุกคน ได้ B นะ ได้ดาวเดียวเอง Ingredient Quality อ๋อ เป็นคุณภาพของวัตถุดิบนะฮะ ได้1ดาว ให้มาคุยกับผู้ช่วยนะครับ ดูเหมือนว่าจะพร้อมเข้าครัวอีกครั้งแล้วใช่ไหม แต่ว่าฉันคิดว่าสูตรอาหารเนี่ยมันจะพลาดอะไรไปเล็กน้อย บางอย่างอาจจะต้องเพิ่มอะไรบางอย่างลงไปนะ ฉันได้เพิ่มโน้ตบางอย่างไว้แล้วในสูตรอาหารนะ ลองไปดูสิมันเพิ่มอะไรให้เราครับ Cooking Phase อ๋อ มาบอกว่าเฟสแรกเรา Cooking ไปก่อน จากนั้นเฟสที่2 ให้เราใช้เครื่องปรุงนะครับ แล้วก็ค่อยกลับเนื้อ โอเค มาดูหน้าต่อไปสิ เทคนิค นี่ฮะ เฟสแรกก็ มันจะมีบอกครับ เฟสแรกให้ย่างเนื้อไปก่อน แล้วก็ตรงนี้ค่อยใส่หอมแดงนะฮะ แล้วก็ปรุงด้วยเกลือพริกไทย โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ โอเค ทำเหมือนเดิมใช่ไหม Pick up the dirty frying pan อ๋อ เอากระทะไปล้างใช่ไหม Clean the dirty pan in sink ล้างกระทะครับ ล้างแล้วก็วางที่เดิม ปึ๊บ ทำเหมือนเดิม โอเค จำได้ละ เนื้อครับ หั่นเนื้อก่อน วางเลย สเต็กเนื้อ เนื้อน่ากินมากเลย แม่งสีแบบหิวเลยอะโอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็มาหั่นผักนะครับ มันฝรั่ง หอมแดง หั่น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 หอมแดงครับ อย่าลืมหยิบเครื่องปรุงนะก่อนที่จะทำอาหาร โอเคชั้นนั้นใช่ไหม พริกไทยครับ แล้วก็เกลือ โอเคครับ เรา ทำได้เลยใช่ไหม นี่บอกอยู่ ย่างเนื้อก่อน แล้วก็ค่อยใส่หอมแดงลงไป ต้องทำตามขั้นตอนด้วยนะถ้าเกิดว่าเราใส่ผิดมันก็จะแบบว่า ไม่นับนะครับว่าแบบเราใส่ไปแล้วอะไรเงี้ยแบบผิดสูตรว่างั้นเถอะผิดสูตร CHEF แหมเปลี่ยนสูตรก็ไม่ได้เนาะ โอเคเราจะย่างเนื้อก่อนใช่ไหม แล้วเราจะปรุงตอนไหนวะโอเคใส่หอมแดงได้เลยไหม ใส่หอมแดงไปเลย เร่งไฟหน่อย ให้แบบว่า ให้หัวหอมมัน สุกให้มันมีกลิ่นออกมา อันนี้เราปรุงได้เลยไหมเนี่ยปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทย แล้วก็ให้ใช้ chef sense นะฮะในการดมกลิ่น ว่ามัน perfect หรือยัง Pepper salt เดี๋ยวเราลองใส่เป็นแบบนี้ไปก่อน เรามาดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง not enough salt and black pepper งั้นใส่เพิ่มลงไป 2 เหยาะ perfect โอเค กลับมาย่างต่อ เอ้ยเราลืม flip เราลืม flip ทุกคน มันจะสุกไม่ทั่ว โอ้เฟส2จะเสร็จละ เราลืมกลับด้านอ่ะ โอเค เนี่ยมัน แรครับ เป็นเนื้อแรเมื่อกี้เราลืมกลับด้าน เกิดอะไรขึ้นนะมึงลืมหรือเปล่าเนี่ย โอเคไม่เป็นไรนะลองใหม่อีกทีนึงตั้งใจทำหน่อยนะโอเคมันให้เราทำใหม่ น่าจะไอเราลืมกลับเนื้อครับเมื่อกี้ เหมือนเดิม start เนื้อ โอเคใส่หอมครับเดี๋ยวพอเสร็จเฟสแรกเราก็จริงๆปรุงเลยก็ได้นะถ้ารอถึงเฟสแรกเราจะไม่ได้กลับเนื้อนะครับ perfect ไหมโอเค2เหยาะ perfect พอหมดเฟสแรกเดี๋ยวเรา พลิก ปึ๊บโอเค พลิกสิ เรียบร้อยน่าจะ perfect นะรอบนี้ เดี๋ยวเราเพิ่มไฟหน่อย โอเคเรียบร้อยเราก็ทอดเฟรนช์ฟราย preheat ก่อนต้องปรุงเฟรนช์ฟรายไหมเนี่ย <laughs> ปรุงเฟรนช์ฟรายได้ไหมไม่ได้ อ๋อปกติเรา ทอดเสร็จแล้วเราค่อยใส่เกลือนี่แต่ไม่รู้ว่าเกมมันจะให้เราทำไหมโอเคจัดจานได้เลยฮะ เรียบร้อย จานแรกของวันนี้ ไม่ใช่จานแรกดิหลายจานแล้วเราไปทำพลาดไปเยอะเลยอะ <laughs> A บวกเป็นไง Quality 2 ดาวด้วย โอเคครับ ถือว่าไปได้สวยนะเนี่ย นี่เราสามารถจัดจานใหม่ได้นะฮะ แต่ผมคิดว่าแบบนี้ก็สวยอยู่แล้วนะ เราไม่ต้องจัดใหม่ก็ได้มั้งจริงๆ หรือว่ามันให้เราลองจัดใหม่ใช่ไหมอ๋อ เลือกจานครับ เลือกสีจาน จานเนื้อผมคิดว่าเอาเป็นจานสีดำดีกว่านะ นี่จานสีดำ แล้วก็อันนี้ถ้วยซอสนะครับ ถ้วยซอสเราจะไม่เอา เราราดไปบนเนื้อเลยได้ไหมอะนี่พระเอกของเรา เอาไว้ตรงนี้ อุ้ยแบบนี้ก็สวยนะเนี่ยอุ้ยเป็นชิ้นๆอย่างนี้ดีกว่าวะเนี่ยหั่นมาแล้วอะหั่นมาให้แล้ว นี่หั่นมาให้แล้วปึ๊บ น้ำซอสครับ นี่แบบไหนดี นี่ไหม ดีอ่ะ จัดเองได้ด้วยอ่ะวางไปก่อนเนี่ยอาหารมันจะเย็นซะก่อนนะ ต่อไปเป็นมันฝรั่งหรือเป็นแท่งๆเนาะ วางไป เรียบร้อยครับ แล้วก็หอมแดง หอมแดงเดี๋ยวโรยบนเนื้อ โอเคเรียบร้อย เสร็จขั้นตอนหรือยัง next step ตกแต่งจานนะครับ สีอะไรดี จริงสีน้ำตาลดีกว่า จะได้เข้ากัน เรียบร้อย เซฟ นี่เป็นไง น่ากินไหม ศิลปะ display เรียบร้อย ได้มาแล้วครับ A บวกด้วยดูดี ทำเสร็จแล้วใช่ไหม โอ้โห กลิ่นดีมากเลย เป็นไงมีความสุขไหมล่ะ กับการทำอาหารครั้งแรกนะ แฮปปี้ดิ ดีใจที่ยินแบบนั้นนะ แล้วก็รีบกลับบ้านดีกว่า เลทแล้วเนี่ย สายแล้ว พ่อเจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับตอนแรกนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ